สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกปอมนะคะเนาะว่างเปิดจองอยู่สี่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนาะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ น้องจะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่เออสิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ ตอนนี้ลืมตากันหมดแล้วทุกตัวนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวเนาะน่ารักเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลูกค้าเนาะตัวผู้นะคะนี่นะคะ ขนแน่นเลยค่ะ สีสวยสีเข้มนะคะ ดูแลง่ายนะคะ ต่อไปนะคะตัวที่สองนะคะ จะเป็นเอ่อตัวเมียนะคะอ่าน้อง ตัวโตดีนะคะ เป็นโทนน้ำตาลอ่อนนะคะ ลูกค้าเนาะนี่ดูหน้านิดนึงลูกอ่าแบ๊วๆเลยนะคะอ่าตัวที่สามนะคะเอ่อตัวผู้นะคะ ลูกค้าเนาะเป็นน้ำตาลอ่อนเหมือนกันนะคะเนาะน่ารักเหมือนกันนะคะโทนอ่อนเลยนะคะ สีโทนจะออกโทนสว่างน้ำตาลอ่อนๆเนาะน่ารักเหมือนกันนะคะขนแน่นต่อไปจะเป็นเอ่อตัวเมียนะคะตัวนี้จะเล็กสุดในคอกแต่แข็งแรงนะคะเนาะเด็กน้อยนะคะ น้องน้องเล็กนะคะ <laughs> นี่นะคะลืมตาแล้วตาแป๋วเลยนะคะ น่ารักเลยนะคะเนาะก็สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเนาะน้องแข็งแรงดีทุกตัวนะคะ สนใจทักไลน์ทักเอ่อข้อความทางเพจได้เลยนะคะเนาะโอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ